แฟนคลับจีนเดือดร่วมกันแฉซาร่า หลังจากที่เกิดเรื่องราวดราม่าต่างๆขึ้น ระหว่างหนุ่มไมค์พิรัชต์กับนางแบบสาวซาร่า ปมเรื่องที่หนุ่มไมค์ยื่นขอสิทธิดูแลแม็กซ์เวลล์ ซึ่งล่าสุดเหล่าแฟนคลับจีน ร่วมใจกันขุดรูปและวิดีโอของนางแบบสาวซาร่า ที่กำลังนั่งสวีทใกล้ชิดกับนายแบบหนุ่มชาวรัสเซีย งานนี้บอกเลยว่าแฟนคลับชาวจีนของหนุ่มไมค์ก็ได้ออกมาปกป้องกันอย่างเต็มที่ ซึ่ง account หนึ่งในทวิตเตอร์ได้นำคลิปวิดีโอดังกล่าวออกมาแชร์สนั่นที่มีผู้ติดตามมากถึง สี่สิบ ล้านคนเลยทีเดียว นอกจากคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้ว แฟนคลับจีนรายนี้ยังได้โพสต์รูปของสาวซาร่าในงานปาร์ตี้กับบรรดาหนุ่มๆอีกด้วย ซึ่งก็มีแฟนคลับชาวจีนออกมาแสดงความคิดเห็นถึงพฤติกรรมของสาวซาร่ากันพอสมควร ยิ่งทำให้แฟนคลับทั้งไทยและจีนยังคงตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความไม่ชัดเจนในกรณีนี้ ว่าสรุปแล้วสาวซาร่าได้ท้องลูกอีกคนหรือไม่ ชาวเน็ตก็อาจจะต้องรอกันต่อไป อย่างไรก็ตาม สามารถติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างเลยค่ะ